ครับก็นี่นะครับเอ่อก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ ช้างอาบน้ำนะครับนี่นะครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ มาดูช้างอาบน้ำกันนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูช้างอาบน้ำนะครับ มาดูช้างอาบน้ำนะครับ นี่นะครับ ใช่
เอาเป็ดน้ำป้าตาย ป้าต่อยไม่มีแล้ว
นี่นะครับ
เอาละทีนี้เราไปขุดมันต่อ
อาบน้ำเสร็จไปขุดมันต่อ
อาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จไปขุดมันต่อนะฮะ แอดไม่ค่อยอ่านเลยอ่านแล้วนะครับภาพ
ครับผม
ภาพไว้นะเอาไปลงเชื่อนะครับครับผมได้ครับผมนะฮะ ขาคือการตีนกัน ไม่เอาภาพลงเชื่อเลยสวยงามมากนะ
นะครับ
ชื่ออะไรคะช้างชื่อมะนาวกับอะไรนะ ทองพูน ตัวใหญ่คือคือมะนาวนะตัวใหญ่คือมะนาว ตัวเล็กคือทองพูนนะฮะ แหมชื่อตัวใหญ่มะนาว หน้าหน้าหน้ายกเล่นเหลือเกินมะนาวเนี่ย เขาให้เท้า
นี่นะครับทองพูนอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเล่นมาหาหญ้ากินนะครับ นี่นะครับ
สงสัยตัวอะไรวะวะ
โอ้มาเป็นแก๊งเลย
กล้วยให้ช้างกินเหรออ๋อมีครับ
จับได้ครับลูก นู่นปสตามหลังมาแล้ว
เขาให้ไปแล้วนะฮะ
นี่นะครับก็
ปสมาแล้ว มามาปส
และมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่ผมถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่ว่าลงยังไม่ได้นะฮะเน็ตมันช้านะฮะ
นี่นะครับ
ตอนนี้ผมมีแค่เน็ตส่วนตัว
นะครับก็ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ